ท่องก่อนนอนวันละ เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยแปด จบค่ะ ค่ะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ก็ให้เรานะคะหมั่นสะสมบุญให้ได้ทุกๆวันค่ะ เวลาที่เรานะคะ กลับมาจากข้างนอกนะคะ เมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วก่อนที่เราจะนอนค่ะ เราก็อาจจะมีการสวดมนต์นะคะ ไหว้พระนะคะ หรือว่าการทำสมาธิบริกรรมภาวนานะคะ สัมมาอรหัง นะโมพุทธายะ หรือว่าตามที่เราสะดวกได้เลยนะคะ อาจจะบริกรรมวันละ เก้าสิบเก้า ครั้งนะคะ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง แต่ว่าทำให้ได้ต่อเนื่องนะคะ จากวันนะคะ ก็เป็นเดือน จากเดือนนะคะ แล้วก็เป็นปีนะคะ ทำ สม่ำเสมอนะคะ เพื่อทำให้จิตของเราเนี่ยอยู่ในคลื่นของบุญค่ะ เวลาที่เรานอนหลับไปนะคะ ก็จะหลับไปกับคลื่นของบุญ หลับด้วยความสบายนะคะ แล้วก็ให้อธิษฐานจิตว่าก็ขอให้ นอนหลับอย่างเต็มอิ่ม พอตื่นมาตอนเช้านะคะ ก็ให้มีความสดชื่นแจ่มใสค่ะ ก็สังเกตนะคะว่าเวลาที่เรานอนหลับเนี่ยก็จะทำให้เรานะคะหลับได้ลึก แล้วเวลาที่เราตื่นขึ้นมาก็จะทำให้เรามีพลังกายพลังใจที่แข็งแรงนะคะ ในการที่จะ เริ่มต้นวันใหม่ในทุกๆวันนะคะ ได้อย่าง มีความสุขค่ะ และโดยช่วงก่อนนอนก็ให้เราเนี่ย ทบทวนตัวเองนะคะ ว่าวันนี้ เราเนี่ยได้ทำสิ่งใดไปบ้างนะคะ สิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าดีแล้ว หรือว่าสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่า ยังต้องปรับปรุงนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ก็ให้เราเนี่ยพิจารณาตัวเองในแต่ละวันนะคะ แล้วก็ ทำวันพรุ่งนี้เนี่ยให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเวลาที่จิตของเรานะคะ อยู่กับคำบริกรรม อยู่กับคลื่นบุญนะคะ ก็จะทำให้เรานะคะเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ ทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหานะคะ ต่อสู้กับปัญหานะคะ แล้วก็ดึงสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตของตัวเองได้นะคะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้หมั่นนะคะ ตั้งใจที่จะสะสมบุญนะคะ เป็นผู้ที่ไม่ประมาทนะคะ โดยการที่เราเนี่ยดึงคลื่นบุญเข้าสู่จิตเราทุกครั้ง ไม่ว่าจะตอนที่เรากำลังจะหลับนะคะ หรือว่าตอนที่เราตื่นนะคะ เราก็เริ่มในการที่จะดึงคลื่นบุญเนี่ยเข้ามาที่ตัวเรา ตลอดเวลาค่ะ ให้ตัวเราเป็นเครื่องผ่านของกระแสบุญ เป็นเครื่องผ่านของ สิ่งดีๆนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตเราดี โดยที่เราก็ พิจารณานะคะ ในแต่ละวันว่าวันนี้เนี่ยเรามีอะไรที่ดีบ้าง หรือว่าวันนี้นะคะเรายังต้องปรับปรุงนะคะ แก้ไขตรงจุดไหนนะคะ ก็ค่อยๆปรับนะคะ ค่อยๆพิจารณาตัวเองไปนะคะ แล้วเจี๊ยบเชื่อมั่นว่าชีวิตของเรานะคะ เมื่อเวลาที่เราเนี่ยมีกำลังของบุญหรือกำลังของสิ่งที่ดีนะคะ มากเพียงพอแล้วเราก็ชีวิตเราก็จะเป็นบวกในทุกๆวันอย่างแน่นอนนะคะ อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ สาธุค่ะ